สวัสดีค่ะพี่น้องค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป๋อมแป๋มลำเพลิน Official ค่ะป๊าด
ยืนเลยลูกยืนเลย
มันเป็นสาวแท้หวานมากเลยนะคะ วันนี้มีช่างนะคะมา
ทำไมลูก
มาแต่งให้พี่น้องค่ะ
ไม่ต้องไหวอะไรมั้งยืนแบบทำ mini heart ก็ได้มั้งทำอะไรก็ได้มั้ง mini heart ได้ลูก mini heart ได้
มันย้อนแสงอะหนูว่า
ไฟกับโอ้ย
น้องต้องหันหน้า ทางนี้พ่อเปิดแฟลชแล้วใช่ไหมแต่งตัวเสร็จแล้วค่ะพี่น้องอีหล่ะ
สวยมากลูก
งามงามงาม
มามาด้วยนะมาด้วย
นี่นี่ทางนี้สวย
มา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 
อ่าแต่งตัวแล้วหวานสวยเลยวะอันนี้ค่ะแม่นมกันค่ะป๋อมแป๋มมื้อนี้ป๋อมแป๋มยุ่งแน่ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่ามีขายอ่างเปาก็เลยได้แต่งตัวบ่บ่ได้ไปถ่ายคลิปน้องเลยแต่ของข้างอยากแต่งตัวค่ะพี่น้องวันนี้ฉุกละหุกมากๆแม่กันอันนี้ไซส์เดียวกันกับโซเฟียเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ไม่แม่เย็บเข้านิดหน่อยแล้วก็เอามาแกะออกเพราะโซเฟียใส่ครั้งเดียว โซเฟียใส่ครั้งเดียวแม่ก็ตัดครั้งเดียวชุดแดงยิ่งตัดคืนเดียวแจ๋ว แต่ว่ามันชุดน้องน่ารักมันเข้ากับน้องไง
บ่เขินลูกไม่เห็นไม่เห็น สวยเลยสวยเลยตัวน้อยๆคือกันกับพี่อุ๋งอิ๋งเลยพี่น้องตัวเล็กๆ
คอมคอมเมนต์บอกนะคอมเมนต์อะไร แต่ให้มันเสร็จไหว้ไปใครอยู่ก็ไหว้คนนั้นก่อนไหม
คนไหนช่างคะนี่
อ่าช่วยกัน
อ๋อ
อ่าไอ้ทำของแต่งหน้าช่วยกันสามคน
ช่วยกันสามคนนี่ไงนี่ไงช่างคนสวยของเราเนรมิต
ค่ะ
อันนี้อะไรเนรมิตคะแม่
อะไรคะ
ชื่อชื่อร้านเราว่าอะไรคะเรา
หลังเวทีเนรมิตค่ะ
หลังเวที สุดยอดค่ะพี่น้องค่ะอันนี้ อ่า เซตเซตแม่เอแม่เอ
ค่ะ
กางเต็นท์เลยค่ะกางเต็นท์ใหม่ เต็นท์แม่เอเหรอคะพี่น้องคะ
อันนี้ไม่ได้กลางใหม่เต็นท์แม่เออยู่แล้วแค่มาเต็นท์
เออเต็นท์แม่เออยู่แล้ว
ใช่ แม่นมบอก
มื้ออื่นไปแต่งไปแต่งนั่นเต้นมื้ออื่นไปแต่งอยู่ในเต็นท์ล่ะแต่สิพาไลฟ์สด
ฮะ ใช่ใช่พรุ่งนี้แกบอกว่าจะกางเต็นท์เข้าปอมแปมแล้วก็จะไปนู่น
อ๋อใช่ ต่อเต็นท์กันเพราะว่าเต็นท์แคบแฮงญาติพี่น้องหลาย มื้ออื่นอีพ่ออีแม่เพิ่นจะมา
ช่างช่างช่างน้องพักเพลงจะไม่ซ้ำกันเลยนะแต่ละวันแต่ละวัน วันนี้ยกให้พี่ไอ
ยกให้เลยค่ะ
ก็จะไปเลย เก้าวันเก้าลุกไปเลยเก้าชุด
ค่ะ เก้าวันเก้าลุคเก้าชุดแม่การเตรียมพร้อมมากเลยค่ะ
พรุ่งนี้แม่จะจัดการโขกเอง
โอเค
พรุ่งนี้นะน้องพรุ่งนี้อาจจะมีชุดใหม่มาเซอร์ไพรส์ว่าจะมีห้องเสื้อเขาเอาชุดมาส่ง
สุดยอดสุดยอด
จัดคืนเดียวเนี่ย โอ้บอกว่า
ตัดคืนเดียว
จัดคืนเดียวเลย เปลี่ยนหน้า
แม่นมกับเบิ้ง
ไปขายมาแล้วอุ้ยตัวโตขึ้นมากเลย
แม่นมทั้งแลน แลนแต่งโต
ไปขายบัตรมาแล้วบ่
ไปขายบัตรเมื่อไหร่จ้ะ แลนแต่งโตแลนเบิ้งน้องค่ะพี่น้องอันนี้ขาดตกบกพร่อง ตามนะพ่อโจมอบหมายเฮา คอนเซ็ปต์ค่ะแลนเบิ้งเรื่อยๆค่ะพี่น้องค่ะ ค่าเฮ็ดมาไล่ให้เพิ่น
เป็นพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงค่ะพี่เลี้ยง
พี่เลี้ยงแม่
ตัวเล็กๆ พร้อมแล้วค่ะพร้อมแล้วค่ะ พร้อมแล้ววันนี้นะคะพ่อโจมาดู บ่ได้เด้พี่น้อง อีพ่อมอบหมายแล้วต้องมาเบิ่งเด้เดี๋ยวอีพ่อ เดี๋ยวอีพ่อว่าเอ้าเสียไปไสมื้อนี้ล่ะค่าแต่งตัว เอฟ ซี ก็ถามมาแล้วเอ้าก็มาเบิ่งน้องเบิ่งอยู่จ้า นั่นลูก เพลงนี้ติดลิขสิทธิ์ไหมแม่
บ่รู้คือกันแม่บ่เคยถ่ายช่วงนี้เลย
น่ะเหลียว ยานยาน
มื้อนี้มาถ่าย
เนาะ
บ่รู้คือกันว่าติดบ่ลองเบิ่ง
พี่ออส ติดไหม ติดไหมนี่ ติดลิขสิทธิ์ไหม ติดลิขสิทธิ์ไหม ไม่ติด
คิดท่าให้น้องหน่อย
เออโอเค เออได้ลูก แม่นมค่ะ เอาฝากกล้องแม่นมหน่อยได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะ
ไปดิ แม่นม แม่นมกำลังเฮ็ดคาให้อีหลาเนาะ เออครับ
ป๋อมแป๋มไปแม่ค้า
กดตัวนี้นะ
เอ็งสะโพกขึ้นเอิ้นเอ็งขึ้น เออจับขึ้น บอกกว้างมานะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นมสอนมาละท่าค่ะ เราจะเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะป๋อมแป๋มไปเตรียมตัวกันที่หลาก็จะไปเตรียมตัวกัน
สาวงามก็เป็นนุ่มเนาะ
แม่นมกับบ่ได้เบิ้งลูกเบิ้งเต้าแม่นมพาไปแต่งตัว
แม่นบ่
เอาบ่ได้มาเบิ้ง
เว้ย
ไปเจอกันคลิปต่อไปค่ะพี่น้องค่ะ